สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง พ้อกับยายเล็กอีกแล้วค่ะ มื้อนี้มาเด้อค่ะ มากินก๋วยจั๊บอุบลค่ะ เส้นเล็ก ใส่ตีนไก่ ใส่กระดูกหมู ใส่หมูยอ ใส่ไข่ค่ะพี่น้อง ผักกะมาคือเก่าค่ะ เป็นผักสลัดนะคะพี่น้อง แล้วก็มีถั่วค่ะ มาเด้อค่ะ มาโซ้ยนำกัน บ่หิวข้าวเนาะค่ะเนาะ กินก๋วยจั๊บแทนค่ะพี่น้องจ๋า มาเด้อ มาเด้อ เป็นตาแซ่บขนาดเด้ มาค่ะ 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 พู้น เน็ต เน็ต สิแห่นกระดูกหมูเด้อค่ะมื้อนี้ เพราะว่ากระดูกหมูสมชื่อว่าเป็นกระดูกหมูเด้อค่ะพี่น้อง มาเด้อ แซ่บเด้ ยายเล็กต้มเองค่ะ โรยพริกป่นนำเด้อพี่น้อง มา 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 จับเองค่ะ จับเองกินเองค่ะ ต้มเองนำค่ะ เริ่มไหม ใส่ผักหลายๆ เนาะค่ะพี่น้องเนาะ จะเป็นคะน้าเนาะค่ะ ซดดังๆ เนาะค่ะเนาะ มันจั่งสิส่งแซ่บแน่ค่ะ <laughs> คะน้า คะน้าหลายๆ งามๆ ค่ะพี่น้อง หน้านี่ บ่ต้องต้มสุกเนาะพี่น้องเนาะ คะน้า ต้มพอกรอบๆ เนี่ย โอ้ย กรอบหวานดีค่ะ นัวนัว <coughs> นั่น เห็นบ่ กระดูกหมูจะเป็นกระดูกหมูสุบเด้อพี่น้อง ยายเล็กเคี่ยวไว้ต้มไว้จนเปื่อยละ พู้น เห็นบ่ ร่อนออกมาดีๆ พี่น้องจ๋า แซ่บ หวานๆ ค่ะ หวานๆ กรอบๆ บ่เน้นเส้นเนาะค่ะเนาะ เน้นเครื่องเนาะพี่น้อง ร่อนๆ เนี่ยค่ะ หั่นไปเลยเนาะค่ะเนาะ หั่นไปเลย พิงหาหม่องกินค่ะ <laughs> กระดูกก็สมชื่อว่าเป็นกระดูกเด้อพี่น้อง อีหลีค่ะ นี่ไข่ มีไข่ด้วยนะ ไข่หนึ่งฟอง ยายเล็กใส่ไข่หนึ่งฟองนะคะ บำรุง บำรุง กินไข่บำรุงไข่ <laughs> แซ่บ ถั่วค่ะ ถั่วก็ยาวๆ พี่น้องจ๋า ผักยาวๆ ค่ะ หวาน กรอบ บ่ต้องต้มนานเด้ค่ะ ใส่เส้นลงไปเนี่ย ต้มแป๊บเดียว ให้มีขุ่นๆ อยู่ข้างในนิดนึงค่ะ จะพอดี ถ้าต้มสุกกว่านั้นมันจะเปื่อยค่ะพี่น้อง มันจะบ่แซ่บเนาะค่ะเนาะ ยายเล็กต้มบ่อยจนกะไม่ถูกแล้วค่ะ ไปช่องบกเธอ ไปช่องบกเลย ไปช่วยพี่ทหารเลย ยายเล็กบอกฝูงบินต่ำค่ะ <laughs> เปื่อยๆ ค่ะ ยายเล็กต้มไว้นานเลย ต้องคายนะคะพี่น้อง ต้องคายค่ะ กระดูกอยู่ตรงตีนน่ะเนาะค่ะเนาะ ต้องคายแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้อง บางคนก็บ่คายเด้อพี่น้อง เคี้ยวกินหมดเลย กินคอลลาเจน กินแคลเซียมพุ้นนะ <laughs> แซ่บปะ ไปเลยนะเธอ เธออย่ามากวนฉันนะ ฉันกำลังหิวนะ รู้เปล่า <laughs> อย่ามากวนในยามนี้เนาะพี่น้องนะ ระวังฉันจะขบเธอ <laughs> แม่นบ่พี่น้อง ยามหิวๆ นี่ โอ้ย คือจั่งสิกินได้เบิดคู่สิ่งคู่อย่างเนาะพี่น้องเนาะ ไข่แดง อร่อย หมูยออร่อยมาก มื้อนี้บรรยากาศเป็นจั่งใดบุพี่น้อง เป็นอึมครึมอึมครึมค่ะ ยามมื้อเช้าก็ได้ยินเสียงตุ้ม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 อยู่ไกลๆ พุ้นล่ะพี่น้องเอ้ย แซ่บ แซ่บแล้วค่ะ ถ้วยอีกหน่วยหนึ่งค่ะ สดๆเลย เก็บจากเครือค่ะ หวาน หวานหวานค่ะ เธอ เธออย่ามากวนฉันหลาย ฉันกำลังหิว ฉันหิวจัดนะเธอ คำใหญ่ๆจังแล้วไวเนาะพี่น้องเนาะ มันหวานค่ะ หวานแฮง ต้มเองค่ะ แบบละลายในปากเลยเด้อค่ะ กระดูกหมูก็เคี่ยวไว้นานๆค่ะพี่น้อง จนเปื่อยพุ้นละไป เนื้อหลุดออกไปเลยเด้อค่ะพี่น้อง อุ้ย ถาดบักใหญ่หนึ่งพี่น้อง <laughs> จนว่าสิหมดเนาะค่ะเนาะ คอลลาเจนสูงมาก กินยากยากพี่น้อง สำหรับตีนไก่เนาะ แต่ว่าก็อยากกินค่ะ มันแซ่บ กินยากแน่จักหน่อย มันสิร่อนกระดูกยากแน่จักหน่อยพี่น้อง กระดูกร่อนดีดี ตุ๋นไว้นานค่ะ มาล่ะพี่น้องจ๋า ขอบพระคุณเพื่อนๆ ที่เข้ามาติดตามรับชมเด้อค่ะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดเลิฟ กดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งงาม ติ๊งติ๊งติ๊ง เป็นกำลังใจยายเล็กนำแน่เด้อค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ไปละค่ะ ขอบพระคุณค่ะ